ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคืนเวลาให้กับธรรมชาติ ว่าตอนนี้ที่ในประเทศสวีเดน กำลังจะเปลี่ยนเออคือเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจากเวลาของฤดูร้อนเป็นฤดูหนาว แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาพูดกันพูดคุยกันในภายในสองสามวันเนี่ยนะคุยกันมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สับสน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมันสับสนยังไง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้เป็นเสาร์อาทิตย์ ที่คนสวีเดนจะมีความวุ่นวายนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเวลา เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนเวลาเป็น ฤดูหนาวแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนเวลากลับมา คือว่าตอนนี้เราต้องคืนเวลาให้ธรรมชาติแล้วคือ <laughs> ยังไงอะเมื่อก่อนนี่สมมุติว่าถ้าเป็นเอาเอาง่ายๆก็คือว่าฤดูหนาวแตกต่างจากเมืองไทยหกชั่วโมง ฤดูร้อนห่างจากแตกต่างจากเมืองไทยห้าชั่วโมง ที่เขาเปลี่ยนเวลาเพราะอะไร เพราะว่าเพื่อว่าเอ่อจะฤดูร้อนคือแบบเขาอยากจะให้วันมันยาวขึ้นเนี่ยทุกปีจะเราจะเอ่อมีการตั้งกระทู้กันทุกทุกปี เพราะว่ามันเปลี่ยนกลับไปมันเปลี่ยนยังไงอะไรเงี้ยคนเขาก็งงที่ส่วนมากของเอ่อในประเทศยุโรปก็จะเปลี่ยนเป็นเอ่อจะใช้วิธีนี้ แล้วก็มีส่วนหนึ่งในประเทศอเมริกาก็จะมีวิธีนี้นะใช้เปลี่ยนเป็นของอเมริกาเขาเรียก daylight saver คือว่าเขาต้องการให้มีแสงแดดยาวนานขึ้นทุกปีเราจะคุยเราจะมีการถกเถียงกันเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเราจะจะยืดเวลาไปหรือจะถอยเวลาลงมันมันงงมากเลย <laughs> เพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่นั่งในในในครัวเขาก็คุยกันเฮ้ยพวกเธอเปลี่ยนเวลากันยัง บางคนก็ลืมเพราะว่าถ้าลืมแสดง <laughs> ถ้าลืมเปลี่ยนเวลาคุณจะต้องมาที่ทำงานเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงมาผิดเวลาไงตอนนี้นาฬิกาที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเวลาอันนี้มันเป็นเวลา summer time ใช่ไหมเป็นเวลาฤดูร้อนมันประมาณแปดโมงยี่สิบแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเวลามาเป็นฤดูหนาวแล้วตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบตอนนี้ก็จะมาจะมาเปลี่ยนเวลาให้เวลามันเออ เออ <laughs> งงตัวเองคือต้องคืนเวลากลับไปนะเนี่ยมันทำให้งงค่ะคนสวีเดนก็ก็งงเหมือนกันเมื่อวันเสาร์ เออก็คุยกับท่านยมว่าท่านยมเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนเวลาเมื่อไหร่เราคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์อาทิตย์ปลายอาทิตย์นี้แต่มันไม่ใช่คือเขาต้องเปลี่ยนวันเปลี่ยนวันวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนตุลาคมวันวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมที่นี่มันเป็นวันพฤหัส เขาก็ต้อง เปลี่ยนเขาก็ต้องล่นขึ้นไปคือถอยหลังกลับไปไปเปลี่ยนวันที่ ระหว่างวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเพราะมันเป็นวันสุด วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนของเดือนนี้ใช่ไหมของเดือนตุลาคมงงหน่อยนะไอเราก็งงเหมือนกัน <laughs> เมื่อก่อนเขาก็คุยกันนะทางรัฐบาลเขาก็บอกว่าเขาจะยกเลิกไอ้เวลาไอ้ summer time กับ winter time เนี่ยเพราะว่ามันทำให้คน มันทำให้ยุ่งเหยิง แล้วตอนนี้มันก็มันทุกคนแสงสว่างมันก็ก็ยังมีอยู่อย่างเดิมนะมันจะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็ยังอยู่อย่างเดิมใช่ไหมมันแล้วแต่คนจะใช้เวลายังไงเท่านั้นเองนั่นแหละเมื่อวานซืนนี้จะหยุมหัวท่านยมเพราะว่าเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเอ้ยเราจะต้องเปลี่ยนเวลาแล้วถ้าเราเปลี่ยนเวลาใช่ไหมเราจะต้องได้เวลาคืนมาหนึ่งชั่วโมงค่ะถ้า summer time แปดโมง winter time ก็จะเป็นเจ็ดโมงใช่ไหมทำให้เราต้องได้นอนได้นอนมาอีกหนึ่งชั่วโมงคือได้เวลาคืนมาอีกหนึ่งชั่วโมง สลับกันหน้าร้อนเราจะต้องเสียเวลาหนึ่งชั่วโมงเราจะต้องตื่นเร็วหนึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้เห็นไหมธรรมดานี่ตอนนี้ประมาณแปดโมงมันจะสว่างใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูนี่คือเวลาเจ็ดโมงเช้า ของ winter time หรือฤดูเวลาฤดูหนาวแต่ สำหรับเอ่อฤดูร้อน มัน แปดโมงครึ่งทุกคน นะ <laughs> เราต่อเรื่องจะหยุมหัวท่านยม แล้วก็เถียงกันไปก็เถียงกันมาแล้วตอนหลังเราก็หุบปากแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราตัวเราถูก พูดไปก็อย่างนั้นแหละเพราะเถียงกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่โตก็เลยปล่อยแล้วเมื่อเช้าวันอาทิตย์ก็ลงมาดูก็มันก็ถูกจริงของเราเพราะว่านาฬิกาในมือถือมันแปดโมง แล้วก็นาฬิกาข้างนาฬิกาข้างฝานี่มันเก้าโมงใช่ไหมแสดงนาฬิกาข้างฝามันเป็นเอ่อเวลาของ summer time แล้วเวลาในในมือถือมันเป็นเวลาของเอ่อ winter time ใช่ไหมแสดงว่าเราถูกแล้วตอนตอนเช้าเขาลงมาแล้วก็ถามเธอกี่โมงแล้วนะ <laughs> ไม่ชอบ ท่านโยมบอกว่าที่ทำงานก็คุยกันเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกปีไม่รู้เป็นอะไร ทั้งๆที่มันมันก็มันฟังดูง่ายนะแต่มันมันเข้าใจยากไม่รู้จะอธิบายยังไงขี้เกียจอธิบายแล้วอธิบายแล้วก็รีบปวดหัวตัวเองแล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในยุโรปมีปัญหาแบบนี้บ้างไหมก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย Hur mycket är klockan?
Halv tio.
Halv tio.